สวัสดีครับต้องเจริญ Channel นะครับ
ช่องยูทูบกับเขาเลย
ม
มีครับมีครับ
ีทำลงอยู่
วันนี้อยู่ ร้านพี่ปริญญานะครับ
เพิ่งได้3 เหรียญตอนนี้
<laughs> ทำ
ได้กี่เหรียญนะ สามเหรียญ สามเหรียญได้เงินกัน
ยังไม่รู้เลยครับ
60 บาท
อ่า พี่ปริญญาแล้วรถนี้ปีอะไรราคาเท่าไหร่ครับ
วันนี้ปี63ราคา21 2,100,000
แม่ สองคันเนี้ย
แม่ เท่ากันเพราะว่ามันปีเดียวกัน
อ๋อ รถปีเดียวกัน
ปี 63ราคา2,100,000
ปี63 ครับ อย่างนี้จัดไฟแนนซ์ได้เยอะไหมครับ
จัดไฟแนนซ์จัดเต็ม
จัดได้เต็มเลย อ๋อก็ลองคำนวณกันดูเพราะมันก็ไม่คำนวณไม่ค่อยถูกกันต้องหลายก็ผ่อนไล่หมื่นเหมือนกันนะ
50,000 กว่า
50,000 กว่า6 ปี5 ปี
5 ปี
5 ปี
ครับ
งั้นเดี๋ยวดูรอบๆรถนะ รถปีใหม่นะปี63แห้งๆเดิมๆยางก็มิชลินด้วยนะ10 น็อตเป็น10 น็อตแล้ว
10 น็อตเออไป10 น็อตแล้ว
กี้ลืมท่ามก็สตาร์ทได้ป่ะไม่ต้องสตาร์ทก็ได้เดี๋ยว มัน เกียร์ แห้งๆหมดเลยนะเครื่อง
2,100,000ก็สวยนะพูดถึงว่า
อืม
ก็แลเดิมๆดีนะ อยากรู้พันตี โอ้มี มาพูดของตัวเองนะ
นะ มาดูรอบๆนะ มันก็เดิมๆมานะหัวลาก
เออ
ถังน้ำมันนี้300 กว่าลิตร ปี63แม่ลูกเอ้ยแม่อย่างเดียวมันเป็นแม่อย่างเดียวอยู่เลย2,100,000ผ่อน50,000
ไหม
กว่าบาท5 ปี มีต้องคันนะครับ แต่คันนี้แลอย่างน่าจะแลเต็มว่าน่าจะมิชลินเหมือนกัน น่าจะพร้อมติดเครื่องอยู่แล้วแหละรถเนี้ย
เออติดไหม
ลองติดฟังหน่อยนะ
แบตเตอรี่
เนี่ยเราต้องพร้อมใช้
อ่า เสียงเครื่องเพราะเลยนะ ติดง่ายด้วย
เออ
รถปียังไม่เลย
จะตีดีอยู่แล้วไม่มีพอง รถมันยังไม่อยู่ แต่มันประหยัดไงเรื่องหัวลาก36เนี่ย ว่าได้เลท3 โลก็กว่าลิตร
เราซื้อเองไหม
10 นอต
ฮะ
ฮะ
เราซื้อเองไหม
มันจะไม่ไหวอะไรเราอะ กำลังเราอะ
ไอ้นี่เลย
งานการเราก็ไม่ค่อยจะดีตรงเนี้ย แอร์เย็นไหม มันต้องเย็นอยู่แล้วแหละ
ต้องเย็นอยู่แล้วแหละ ไม่เย็นก็ไปทำมาหน่อยแต่คิดว่าเย็น
เฮ้ย
รถแม่รถไม่
โอ้ยเย็นนี่ไงเปิดอยู่เนี่ย
ไม่เปิดแอร์อยู่แล้วอะ
เนี่ยเปิดแอร์ AC นะเย็นเนี่ย
เย็นอยู่แล้วรถไม่เอ้ รถปี53อะไรนะ
มี63
63 เออ53อยู่แล้ว63อุ้ยเจ้าเจ๊เจ้าเจ๊เลย
เออเออมันจะ ลองติดคันนู้นบ้างดิแต่คันนี้มี ว่าอย่างน้าจะแลดีกว่านี้หน่อย
ติดง่ายมากเลย
ติดนี่ไม่ได้ยินแทบไม่ได้ยินเสียงอันนี้เลย
เออ เออ โอ้ก็แกไว้
แอร์เย็นอยู่ป่ะ โอเคติดละ ยางเป็นมิชลินหมดเลยนะ
เห็นนี่ว่าติดจริงหัวใจเนี่ย
หืม
ลูกกุญแจ
ทำไม
มันมีไล่แก๊กอะไรตอนนี้ยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ตอนนี้ยัง
นี่แก๊กแรกแล้วถ้าชักออกได้ก็คือจบไง
อ๋อ
ก็แก๊กแรกอะไปลืม
จริงๆอันนั้นมันก็ดับแล้วไง
เออ
โอเค
เป็นไฟฟ้าแล้วหัวลากนี่เป็นไฟฟ้าใช่ไหม
ไฟฟ้า
เออหัวลากเป็นกระจกไฟฟ้าแล้ว
ไฟฟ้าแล้ว เฮ้ยไอ
ไม่รู้อะ
หน้านี้ก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วไม่เหรอเออหน้าเงาอะ
อ๋อแล้ว 10 ล้อก็จะเป็นใช่ไหม
น่าจะใช้นะแต่ว่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ผมไม่รู้
มันติดน็อตแล้วอะ
อืม
เล็กกะตี
<laughs> ทำไมมาอยู่ตรงเนี้ยหัวลากอยู่นี้ใช่ไหม
ถ้าวันนั้นจะเป็นกีแซดนะ
น่าจะ เออมันอยู่ตรงนั้นมั้ง โอเคครับผมฝากไว้ด้วยกับ หัวลาก360ปี63
ปี69
ราคา2,100,000
จัดเต็ม
จะได้เต็มครับ
อยู่นครปฐมครับรถ
อยู่กับแพงแท้นะครับเต็มที่ปริญญาการไฟฟ้าตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ